เอาล่ะทุกท่านสิ่งแรกที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเข้าใจกันนะครับในเรื่องของความมั่งคั่งเนี่ย
อืม
เรียกว่าเป็นส่วนผสมสำคัญในเรื่องของความมั่งคั่งแล้วกัน
อืม
นะครับ โอเค wealth นะครับหรือความมั่งคั่ง โซนแรกก่อนเลยครับทุกท่านเราเรียกสิ่งนี้ว่า wealth creation
อืม
ชื่อตรงตัว create คือการสร้าง
อืม
นะครับ wealth ก็คือความมั่งคั่งเนาะผมกำลังพูดถึง รายได้ครับ รายได้นะครับคือหนึ่ง องค์ประกอบสำคัญเลยที่จะทำให้คุณนั้นสร้าง wealth การที่เราสามารถมีความสามารถในการสร้างรายได้เพิ่มนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญครับแน่นอนครับมันรวมไปถึงรายได้จากงานประจำที่เราทำอยู่
อืม
ถ้าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับคุณเข้าใจเนื้องานคุณมีวิธีคิดแบบผู้ประกอบการคุณสามารถกลับไป เขาเรียกว่าอะไรครับโชว์ศักยภาพให้องค์กรเห็นได้ไหม ครับถ้าองค์กรไม่เห็นคุณค่าย้ายองค์กรก็ได้จริงไหมนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือคุณเน้นกลับมาพัฒนาตัวคุณได้ไหม
อืม อืม
เพื่อเพิ่มมูลค่าในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณ และแน่นอนถ้าคุณ happy กับงานประจำอยู่แล้วหลังเลิกงานคุณทำ side hustle หรือว่างานเสริมได้ไหม
อืม
คุณทำอะไรเพื่อสร้างรายได้เสริมได้บ้างไหม
อืม
ผมเชื่อว่าคอนเซปต์นี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะแต่ผมอยากจะย้ำอีกหนึ่งรอบครับ ว่านี่เป็นคอนเซปต์ของโรเบิร์ตคิโยซากิ E แรกครับคือการสร้างรายได้แบบ employee เราทำงานประจำเราจะมีความมั่นคงและสิ่งนี้สร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับสองครับเราเรียกว่า
อ่า
self employed หรือการเป็น freelance นะครับเราสามารถทำงานสร้างเงินด้วยตัวเราเองได้นะครับต่อมาครับมันคือคำว่า business owner ครับหรือการสร้างธุรกิจและสุดท้ายครับตรงนี้เลยทุกท่านตัว I ครับเราเรียกว่า investor หรือนักลงทุน
อ่านักลงทุน
นะครับนักลงทุนเนี่ยแหละจะเป็นคนที่หา รายได้ด้วยการใช้เงินในการลงทุน นะครับผมนี่คือ wealth อันแรกครับ wealth creation ครับเรามาดูส่วนที่2ครับเราเรียกว่า wealth protection เวลาเราพูดถึง wealth protection ครับเรากำลังพูดถึง การปกป้อง ความมั่งคั่งของเราครับและนั่นหมายถึงการลดความเสี่ยงต่างๆสมมุตินะครับอมจด1บริษัทวันหนึ่งอมอาจจะจดอีกบริษัทหนึ่งเพื่อกระจายความเสี่ยงนี่อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งในการมองก็ได้นะครับในการบริหารจัดการความเสี่ยงหรือในขณะเดียวกันครับมันอาจจะพูดถึงเรื่องของการประกัน
อ่า อืม
ในธุรกิจ
อืม
จำในตอนต้นได้ไหมครับผมพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินที่เรียกว่าสุขภาพนะแต่ความมั่งคั่งเนี่ยก็คือ health ของเรานั่นคือประกันอะไรครับประกันชีวิต
อ่าอ่า อืม
ใช่ไหมครับประกันอุบัติเหตุ
อืม
ประกันสุขภาพ นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองถ้าตอนนี้ เรามีเขาเรียกว่าอะไร มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองแล้ว
อา
นะครับเรามีความมั่งคั่งเป็นของตัวเองแล้วก็อย่าลืมจัดสรรปันส่วนมา ทำ protection ด้วยนะครับผมมุมถัดมาครับเราเรียกว่า wealth accumulation wealth accumulation คือการเพิ่มพูนความมั่งคั่งครับ การเพิ่มพูนความมั่งคั่งครับมันคือการตั้งเป้าครับผม
อืม
ว่าเราต้องวางแผน ครับผมใช้คำแรกก่อนเลยนะคุณต้องตั้งเป้า บวกวางแผนครับ เพื่อ ให้ เงิน ทำงานและนี่เป็นสูตรลับอันหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกคนคิดครับ
ทำงานให้
freedom นะครับ จากการเงินนะ financial freedom นะครับ เท่ากับ passive income ลบ MFE หรือ money fixed expense ครับ สิ่งเหล่านี้ครับเราเรียกกันว่า asset class หรือชนิดและประเภทของทรัพย์สิน คุณจำได้เนาะว่าความมั่งคั่งเท่ากับทรัพย์สิน ลบหนี้สิน
อืม
จริงไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาคุณมี asset class แต่ละอันมันคือชนิดแต่ละอันที่แตกต่างกัน เนี่ยอยากเกษียณกันเร็วๆเนาะทำยังไงดีล่ะให้ freedom นะครับมันเกิดขึ้นได้โดยมี passive income และ money fixed expense คือรายจ่ายต่อเดือน
อืม
ผมแนะนำว่าคุณตั้ง money fixed expense ออกมาเป็นหลายๆเป้าก็ได้
อืม
สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายเนาะผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องมีครับคือคำว่า wealth distribution ครับ ผมกำลังพูดถึง การ landing ของชีวิตคุณครับ
อืม
มรดกนั่นเองครับ บางทีครับเราไม่ได้วางแผนเลยว่าเรามีทรัพย์สินเยอะแยะไปหมดเรามีอสังหาอยู่ตรงนี้เรามีที่ดินอยู่ตรงนี้
อืม
คุณเคยได้ยินพี่น้องตีกันไหมครับเรื่องทรัพย์สินกันเวลาพ่อแม่แบ่งทรัพย์สินกันเคยได้ยินไหม
อ๋อ
ครับผมเห็นมาหลายเคสมาก ที่ครอบครัวตีกันแล้วก็กลายเป็นโอ้บ้านปลายอากงอาม่าคุณปู่คุณย่า ฉันขอไปแบบมีความสุขได้ไหมต้องมาเห็นลูกหลานตีกันเพราะไม่ได้มาวางแผนเรื่อง
อืม
wealth distribution ครับทุกท่าน
อืม
คุณรู้ไหมครับว่าการทำธุรกิจของคุณจัดรูปแบบธุรกิจของคุณให้มีสิ่งที่เรียกว่า holding company หรือบริษัทที่ถือหุ้นอีกทีนึงเวลาคุณส่งมอบนั้นคุณสามารถส่งมอบบริษัทได้โดยไม่ได้อยู่ในรูปแบบมรดกแต่ส่งได้ในรูปแบบของผู้ถือหุ้นทำให้ไม่เสียภาษี
โอ้
มันมีเรื่องราวแบบนี้เยอะมากครับที่คุณจะต้องลงทุนในการเรียนรู้ ที่ผมเล่าตรงนี้ผมเลยเห็นความสำคัญหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่งคั่งเป็นการปกป้องการเงินของเราการกระจายรายได้ให้มีหลายๆสิ่งหลายๆส่วนนะครับเพื่อให้เราเติบโตในการสร้างความสำเร็จและรวมไปถึงการ landing ชีวิตตัวเองอย่าประมาทครับว่าเราจะอยู่ค้ำฟ้า
อืม
หรือเราก็ยังวัยรุ่นกันอยู่ 20-30 แล้วเราคิดว่าโอ้80ฉันก็ยังอยู่ไหว
อา
ผมอาจจะไปก่อนทุกท่านก็ได้
ใช่
นะครับงั้นงานใช้ชีวิตแบบมีสติเนาะพร้อมตายได้ทุกเมื่อ
อืม
ผมว่านั่นคือชีวิตที่ฉลาดที่สุดแล้ว นะครับพร้อมตายได้ทุกวินาทีจริงๆ นะ
มันเต็มที่จริงๆไม่มีอะไรต้องรู้สึกเสียดายต้องพะว้าพะวง
ครับงั้นวันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องของความมั่งคั่ง ทางการเงินอย่างเดียว
อืม
แต่เรากำลังพูดถึงความมั่งคั่งของชีวิต